ไปจับความดีของดี
มันดีสบายดีไหม
แม่ไปนอนบนเรื่องห้ามเรื่องแม่ไปนอนบนเรื่อง เช้าสิบเอ็ดโมง
<laughs> ดี เอ้ยดี <laughs> สบายดีแบบยกมือดีแบบเห็นไหมดีเห็นไหม
ว่าเป็นนั่นแหละ
อืม ใครกี่ดื้อ หึ ใครกี่ดื้อ ใครกินนมเก่ง กินนมเก่งเก่งเนาะ จะโพจะโพ กินมือหนึ่งสองแพ็คสามแพ็คก็กินแพ็คอันนี้พี่น้อง นี่ แพ็คหนึ่งมีสี่กล่อง
จนกินแล้ว
อืม
แต่ยังน้อยกินนมหมูเบิดก่อน
อ้าห่วย อ้าวนะ อ้าว โอ้ย ขับมา เอาแตกลูกเฮ้ยๆมันจะแตกลูก ยันแตกลูก อย่ามันแตกลูกเฮ็ด
ย่านกับแก่อยู่นะลูกมันออกมา
เออ อืม เอ้ามีกับแกะนะลูกนะ ดี ดีไหม เสือขาดบ่นี่วะเออแม่นอันนี้เสือขาด มันคือขาดแล้วลูก เสือเจ้าคือขาดลูก
มันเกาะอยู่ไปดู
เจ็บแน่เจ็บ แน่มาสิเป่าให้มา เฟี้ยง เฟี้ยง แน่ดื้อเนาะเจ็บและดื้อ เฟี้ยง นั่น อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด ยันเจ็บลูกยันเจ็บ เอาก็เอาซะ ความดื้อบ่ให้เว้า คันผิดใจนี่โอ้ยยั่วแล้วก็บ่เซา กินนมเก่งแล้วเนี่ย โดย โดย ห้องพอเป็นแล้ว ฮะ หัก <laughs> เออยามมันหัก <laughs> มันแตกอะไรพี่น้องยามมันแตกยามมันหัก ย่ำทักก็อย่าถีบเด้อ อืมเอาห่มเจ้านี่ ให้ผมเปิดแอร์ให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรเปิดแอร์ให้ล่ะเฮ็ดอะไร นี่ ไปไป ไปไป เฮ็ดอะไร ไปไปแพงพอ ฉันพอปิดแอร์แล้วสะ พอปิดแอร์แล้วสะเอาแพงสะ แพง น้อยแพงหอยไหมลูก เออ อืมทางน้ำ เออ สร้างสองแปลง แป้งยังลูก หื แป้งยัง หื แป้งหนวดบ่ มักเธอได้พี่น้อง auto auto เอ้ย อืมเมียใส่ยา auto เอ้ยแม่มาลูก ให้พี่ดู
จากเป็น
อืม
โจ้ ทนาย
auto เอ้ย ยังนี่ลูก ยังนี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้สนใจอีก
เอาว่านมนี่
น่าเนียมเนาะขนม นี่น้ำพอเนี่ยบ่นี่ลูก นะ เอาบ่ เออ ยัง เออเก๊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 ผู้ไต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  ฮะ ส่วนไผสิคอมเมนต์หยังคอมเมนต์แล้วเด้อเนาะ ตามสบายเลยเนาะ เจ้าคิดว่าเจ้า อ่า สบายใจเจ้าคอมเมนต์เลยเนาะ คำนี้เนาะ ผมได้คำแนะนำจาก อ่า เอื้อย เอื้อยฮักเนาะ <coughs> เพิ่นบอกไก่มาแนะนำเพิ่นไก่ไก่มาเนาะ บอกเพิ่นไปเลยไก่ซะ ถ้าเพิ่นสบายใจก็ให้เพิ่นคอมเมนต์ไปเนาะ ถ้าเพิ่นมีความสุขให้เพิ่นคอมเมนต์ไปเนาะ เออ ไก่ก็มาคิดเบิ่งแล้วก็ ก็ดีเนาะ เพิ่นมีความสุขเนาะ เพิ่นได้คอมเมนต์แบบ บูลลี่หรือว่าลบด้านลบๆเนาะ ไปเนาะ เพิ่นก็มีความสุขก็อย่าเพิ่นเนาะ ในส่วนที่เราก็มีส่วนในเฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขคือกันเนาะพี่น้อง บ่ปล่อยเพิ่น ขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะที่ยังเป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจไก่ แล้วก็ขอบคุณ อ่า ท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะ ที่อยู่ประเทศไทยหรือประเทศลาวเนาะ หรือว่าเมืองนอกเนาะ อยู่ดีมีแรงเบิดทุกคนเด้อ คิดฮอดคิดถึงก็ อ่า ไก่ก็ขอบดีใจเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเนาะ ไก่ดีใจ ดีใจที่ยังแบบเป็นห่วง แล้วก็ดีใจที่ยังแบบให้กำลังใจไก่เนาะ ส่วนคนก็บ่ค่อยมาคอมเมนต์ในช่องไก่ดอกพี่น้อง ก็สิไปคอมเมนต์หลายช่องแหน่ แต่เพิ่นมาบอกไก่เนาะ ก็เพิ่นหลายคนเนาะก็มาบอกไก่อยู่ แต่ไก่ก็บ่ใส่ใจดอก เพราะว่าความสุขของเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นคอมเมนต์ซะ ให้เพิ่นบุลลีซะเนาะ ไก่โฟกัสที่ auto พี้แหละ ไก่มีความสุขหม้องพี้เนาะ มีความสุขที่เห็น auto หัวเราะแล้วก็มีรอยยิ้ม <coughs> มีความสุขที่ auto ยังแข็งแรงเนาะ เติบใหญ่ เป็นหมูเป็นหมาแล้วเด้ อีกบ่กี่มื้อนี่ก็ อีกสี่วันเนาะ ห้าวันก็ถึงขวบสองปีเนาะ อืม <laughs> ห้องที่มันด่างพี่น้องตอนที่นะมันอ่าไก่ติดอะนะวอลเปเปอร์นะพี่น้อง มันเลยด่างบัดนี้แกะวอลเปเปอร์ออกแล้วมาทาสี โดยมันด่างบ่ลูกว่าเออมันด่างลูก เออมันเออมันด่าง เออมันด่างลูกสีบ่งามลูกเนาะ เออ <laughs> โอ้ จะเอาจั่งใดดี อ่างนี่ความขี้ดื้อนี่ของเท้าเพิ่น ผมก็เริ่มยาวแล้ว เออ เออ กอดคอเนาะ แพงพอบ่แพงพอเยอะ อ้าลมเลย โอ้ยก็เรียกอีพอเห็ด จักตอกเข่าเด้ เตรียมอุปกรณ์พี่น้องนะพี่ไอ
ไปพี่น้อง
พี่ไอไว้ มาจัดการฮะ
รถแกเขา
เตรียมรถแก่เขา พออันเก่ามันแก่บ่ได้วะพี่ มันดอกบ่
หักไปแล้วมันเรียกลูกใหญ่หลายคนแล้ว
<laughs> มันหักไปแล้วพี่น้อง เลี้ยงลูกใหญ่หลายคนแล้วเนาะ ก็คือไก่ก็ใหญ่แล้ว เราซิ่งกันจนไปกรุงเทพ โอ้ตัวนี้เป็นเสริมใหม่ได้นี่เนาะนี่ตัวนี้
อืมน่าจะเชิญพี่กายนี่เบิ่ง
อืม เฮ็ดอ่ะ <coughs> อันนี้ของพี่นี่เนาะ เอาพี่ ของเจ้าบ่นี่
อ่า
ว้ามันก็บ่ฮักเทื่อแล้วนี่ ใส่ต่อรุ่นต่อล้านมาแล้วนี่นะ ว้า เสาตัวนี้เป็นต้นมันนี่นะ อ่ะ ของสร้างใช่ไหม เห็นได้ก็ได้แล้ว สร้างเพิ่น รถไถคันนี้ตั้งแต่อันแต่เฮาอันติดรถจักรเอ่อติดจักรรถเราได้เด้อพี่
เนาะ
อืมเวลาเราติดจักรนั่นควันมันออกในนี่ มันบ่มันแห้งบ่ถึงในควันออกในเตารีดนี่
สิครับ
มันตีกลับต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 บเลยเปลี่ยนคานบ่พี่
แม่น อ่าน
ตัวนี้ก็มาเห็ดต้นมัน
น็อตมันนี่น่ะเอาตัวเก่าบ่
เอ๊ะซื้อใหม่
ฮะ
ซื้อใหม่บ่ได้มันเอาบ่ได้
อ่ะซื้อใหม่บ่คือสิตอกออกซะ
อ๋อผ้าอันนั้นตรงอันนั้นขาว
เออ
ตัวนั้น
นี่ตัวเก่า
หน้านี่น่ะ มาที่ถ่าย น่ะมีเกียงน่ะ
โอ้ย ตั้งแต่ไก่ยังน้อยพี่น้องรถไถคันนี้ต่อจากอันรถจักรเนาะซื้อรถจักรก่อนนะพี่น้องเอาไก่เที่ยวโรงเรียนเนาะเข้าโรงเรียนอยู่พู้นบ้านดงดอกไม้พู้นแคมป์คลองพี่น้องอยู่ท่าพุ่นน่ะซื้อรถจักรคันนั้นล่ะก่อนจักรคันนั้นก็ยังขี่ได้ประมาณประมาณสองพันเจ็ดสองพันเจ็ดเกินหรือสองพันหกนี่แหละเศร้าปีเลยพี่น้องรถจักรคันนั้นเศร้าปีเต็มเลยรถไถนี่สิประมาณสิบแปดสิบเก้าปีนะเพราะว่าได้รถไถนำหลัง ได้ไทยตอนไก่ อั่น ลงกรุงเทพเนาะ ไปหาเงินอยู่ประเทศไทยพู้นแหละพี่น้อง ลงกรุงเทพไปหาเงินอยู่ประเทศไทย มาเติมใส่กับ อ่า พ่ออีแม่ขายควายใส่เนาะ เอ่อ ขายข้าว ใส่ ใช้ขายทุก ใช้ทุกอย่างหั้นแหละ ไก่บ่ได้ว่าสิญ้องตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ไก่รับผิดชอบ อั่น รับผิดชอบครอบครัวตั้งแต่น้อยพี่น้อง บ่แม่นแต่น้อยนะ แต่วัยรุ่นเนาะ ไก่รับผิดชอบ อั่น ช่วยพ่อช่วยแม่ ไผอยากว่าใดไผอยากคอมเมนต์ใดก็เว้าเด้อ ไก่บ่ได้เว้าให้เชื่อเดะ ไก่เว้าความจริงเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อเนาะ ท่านผู้ชมอยากถามผู้ใดก็ได้เนาะ ในบ้านนาโมงนี่เนาะ ถามเบิดโลดเนาะ เขารู้เบิด <coughs> เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ไก่เว้าไปคือความจริงทั้งนั้น บ่ว่าสิหน้ากล้องหรือหลังกล้อง ไก่เอาความจริงมาเว้าเบิดทุกอย่าง แล้วก็ <laughs> สิเว้าบ่ม่วนคือช่องอื่นเนาะพี่น้อง ไก่สิเว้าแบบ ภาษาแบบบ้านบ้านไก่เลยเนาะ แล้วก็ใช้ ใช้แบบคำเว้าที่ไก่ใช้มาตั้งแต่น้อยพู้นแหละพี่น้อง <coughs> เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ